สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ้านสามโคกนะครับ ช่องบ้านสามโคก สินำพาทุกท่านมาฮู้จักกับบุญกฐิน มาสิยกตัวอย่างเป็นบุญกฐินของบ้านโคกกลางสามัคคีนี่แหละ เอาบ้านง่ายๆ บ้านของแอดมินนี่แหละเนาะ สิมานำเสนอสู่พี่สู่น้องกันฟัง เฮาสิมาเริ่มต้นกันแต่มื้อโฮมบุญเนาะ หรือว่าวันรวมเนาะ มื้อบุญนั่นละ แขกทั่วบ้านทั่วเมืองก็สิหลั่งไหลมา มาร่วมงานบุญเนาะ สินำกล้วยอ้อยซอยปี ผลหมากรากไม้มาสมทบในกองบุญกองกฐินนะ เป็นบุญกฐินนะ ทุกคนก็สิหลั่งมา บ้านใกล้เรือนเคียง ผู้ฮักแพงกันก็สิเข้ามาร่วมบุญร่วมงานกัน มื้อนี้เบิดมื้อเนาะ วันรวมนี่ก็สิต้อนรับแขกอยู่เบิดมื้อ แต่เช้าจนค่ำมับพุ้นล่ะ หลังจากนั้นก็แขกมาแล้วก็สิหาแนวอยู่แนวกินเด้ ยากนำแม่ครัวอีกละ ต้องมีแม่ครัวเป็นหลักไว้เนาะ เพื่อสิต้อนรับแขก แขกหลายก็เฮ็ดงานหนักละทางแม่ครัว หลังจากช่วงเช้าไปหาเที่ยงเนาะ ก็สิต้อนรับแขก พอช่วงบ่ายไปนี่ ก็สิได้นำขบวน เฮ็ดขบวนแห่กองกฐินรอบหมู่บ้านเด้อบัด ปีนี้เพิ่นก็สิได้กองยาวละ พามาแห่อ้อมหมู่บ้าน แห่กฐินเนาะ ไทบ้านไทเมืองก็สิหลั่งออกมาไปม่วนไปซื่น ฟ้อนแห่กฐินรอบหมู่บ้านซะแล้ว พอแห่เสร็จสรรพรอบหมู่บ้านแล้ว เราก็สิกลับคืนมากองอำนวยการหม่องกองบุญหม่องเก่านี่ล่ะ อ้าว มันยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ กองยาวเลิกแล้ว กองยาวเลิกแล้ว มันค่ำแล้ว มันค่ำแล้ว เพิ่นมาต่อกันอยู่หน้ากองอำนวยการนี่ล่ะพี่น้องบัดนี้ โอ้ย ความม่วนบ่ทันได้ส่วงบ่เนาะ เนาะ เพิ่นย่างอ้อมบ้านเพิ่นบ่พอคักบ่คัก กลับมายาวกันอยู่นี่ต่ออีกแล้วบัดนี้ เอ้า จัดให้เป็นบางส่วนละ ไปแห่กองยาวรอบหมู่บ้าน บ้านเฮาบ้านใหญ่ได้สามหมู่พุ้นเนาะ ตัวสิรอบมาก็ว่ามันของใกล้ ค่ำมับ ยังบ่พอใจอยู่ เพิ่นยังอารมณ์ค้างอยู่ กลับขึ้นมา มายาวต่ออยู่หน้าตู้ลำโพงกองอำนวยการนี่บัด อ้าว บ่ได้เฮ็ดให้อารมณ์ค้างเนาะบัดนี้เนาะ เอ้า เมื่อปีหน้าละจัดแห่ไปบ้านอื่นพร้อม มันค่อยอิ่ม ค่อยได้ฟ้อนอิ่ม ไกลเด้อ แต่บ้านเฮามันบ่พอเนาะ หลังจากช่วงบ่ายเฮาก็แห่องค์กฐินรอบหมู่บ้านเสร็จสรรพเรียบร้อย ช่วงค่ำเนาะต่อไปก็จะเป็นพิธีทางศาสนา คือบ้านโคกกลางเฮานี่มีวัดอยู่3วัด ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์เนาะทั้ง3วัดนี่ มาเจริญพระพุทธมนต์ ยามมื้อแลงอยู่ที่ ศาลาประชาคมของ ชุมชน หม่องจัดบุญนี่แล้วละหม่องจัดบุญกฐินนี่แหละ เพื่อให้เป็นสิริมงคล ประธานในพิธีก็คือพ่อผู้นำละผู้ใหญ่บ้านเนาะ เป็นผู้นำพา คนในชุมชนนี่ ทำพิธีทางศาสนาต่อไปเป็นขั้นต่อไป พอทางพระสงฆ์เพิ่นทำพิธี เสร็จสรรพเรียบร้อย ผู้เฒ่าผู้โตผู้หนุ่มผู้แว่ผู้มา ร่วมทำพิธีตอนหัวค่ำนี่เสร็จสรรพเรียบร้อยก็สิกินข้าวร่วมกันในบัด ทางแม่ครัวก็สิหาข้าวหาปลาหาแนวอยู่แนวกินออกมา กินร่วมกัน ม่วนกุ๊บกันอยู่นี่เลยกินข้าวแลงว่าง่ายๆเนาะ พอกินข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็น งานสมโภช องค์พระมหากฐิน มื้อนี้เพิ่นก็ได้ลำซิ่งเนาะช่วงกลางคืนนี่ได้ลำซิ่ง มาสมโภชกองบุญกัน ตกมาในช่วงสมโภช องค์พระมหากฐินช่วงกลางคืน ที่มีพิธีการอยู่ทาง บนเวทีกัน ขั้นตอนบ่หลายขั้นตอนปานใดเนาะ ก่อนอื่นกับผู้นำชุมชนละ พ่อผู้ใหญ่บ้านละ มาเว้ามาจาพบปะกับพี่กับน้องผู้มาเที่ยวงานในคืนนี้ พอหลังจากพบปะเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็จะให้แขกผู้มีเกียรติ แขกรับเชิญมา จาก หน่วยงานต่างๆ เนาะ มาพบปะเว้าจากับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง เช่นก็จะมีสจ.แน่ ท่านสจ.ในเขตพื้นที่รับผิดชอบนี่ล่ะ ตำบลศรีพูน หลังจากนั้นก็จะ เป็นท่านนายก
อำเภอโซ่พิสัย
อบต.
ท่าน
เนาะ
รองดงรักมาสู่รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
แขกเป็นประธานในพิธีเปิดกล่าวเปิดงานเปิด
สีชมพู
ต่างๆล่ะ
ท่านกำนันธงชัยเกรียงชัยกำนันตำบลสีชมพู
ค่อยจะได้เบิ่งหมอลำซิ่งกัน พอเสร็จสรรพพิธีทั้งบนเวทีเรียบร้อยนะก็ต่อไปก็จะเป็นภาคความบันเทิงละบาด ความสนุกสนาน สมโภชกอง มหากฐิน นะไปพูนละจนฮอดเวลา ประมาณ 2:00 ละเป็นอย่างต่ำเนาะ ในช่วงความม่วนนี่ก็เริ่มไปแต่พี่ละพี่น้อง เริ่มไปแต่2 ทุ่มเนาะ โอ้ละไล่ไปไล่ไปจนฮอด เวลาประมาณตี 2เนาะบ่เกินตี 2ไล่เบิ่งแล้วก็หลายชั่วโมงเติบละ ผู้ม่วนบ่พักผ่อนนี่ก็ว่ามันแขนสิลอยพุ่นน่ะเนาะ เป็นบางคนเนาะก็ทุกคนก็ต้องพักละฟ้อนไปนำพักไปนำกินน้ำกินในไปนำละ หมอลำก็ สลับสับเปลี่ยนกันคือกันเว้ย เดี๋ยวผู้หญิงลำเดี๋ยวผู้ชายลำแม่นบ่ล่ะ คนฟ้อนก็สิ เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวฟ้อนนี่คือเก่าตัวสิมาฟ้อนตลอดก็บ่ไหวแล้วเนาะ แต่ว่าม่วนกันทุกคนอีหลีเหลียวไปเหลียวมาเบิ่งอยู่นี่ ฟ้อนกันอยู่สุแก่สุมุมบ่โลดโอ้อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย สมว่า บ้านคนมักม่วนในบ้านโคกกลางนี่คนมักม่วนอีหลี อ่อนซ้อนเนาะอ่อนซ้อนเห็นแล้วก็อ่อนซ้อน รู้สึกว่าม่วนในใจเห็นเบิ่งแล้วเห็นเขาเจ้าฟ้อนเห็นเขาเจ้าม่วนแล้วโอ้ เป็นมีความสุขดีเนาะ แอนแอนแอน รวบรัดตัดตอนมาฮอดยามเช้าแล้วเด้บัดนี้ หลังจากฟังหมอลำซิ่งเสร็จสรรพเรียบร้อย ยามเช้ามานี่ก็มาเฮ็ดอาหารการกินเด้บัดนี้มาทำบุญตักบาตรกันเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เกือบมางหานเวทีหมอลำบ่ทันพุ่นเด้ อ่ะ แกล้งมาผู้เฒ่าผู้โถก็ลังมาแล้วเด้บัดนี้สถานที่ก็ต้องพร้อมเด้บัดนี้โอ้ เกือบบ่ทันตัวนี้เนาะ กิจกรรมในช่วงเช้าของมื้อทำบุญตักบาตรนี่ หลัง จากที่ สมโภชกองบุญเสร็จสรรพเรียบร้อยยามเช้ามานี่ก็ทำบุญตักบาตรเนาะ ก็สิมีหลังเชิญพระสงฆ์ มาฉัน เข้าอยู่ศาลา ชาวบ้านชาวเมืองก็สิมาตักบาตรที่นี่ หลังจาก พระสงฆ์เพิ่นฉันอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ค่อยสิแม่น เอากองกฐินนี่ไปทอดถวายด้วยบัด บุละปีนี้ก็ทอดถวายอยู่วัดป่าสามัคคีธรรม ซึ่งบ้านโคกกลางสามัคคีนี่เป็นผู้รับผิดชอบ ทุกปีก็ต้องได้เฮ็ด กฐินไปถวายไปทอดเนาะ วัดมีอยู่ใน3บ้านก็มี3วัดก็รับผิดชอบไปบ้านไปบ้านมั่นวัดไปวัดมั่นไป แต่ว่าเฮ็ดบุญก็มาร่วมกันอยู่นี่ละเฮ็ดนำกันไปทุก หมู่คือเก่า ช่วงนี้ก็กำลังตักบาตร ผู้เฒ่าผู้โถแขก ผู้มาร่วมงานทำบุญตักบาตรวันนี้ก็มาใส่บาตรกัน พอใส่บาตรเสร็จสรรพเรียบร้อยได้เวลาพระสงฆ์เพิ่นก็ กรรมการเพิ่นก็สิไปรับพระสงฆ์มา ช่วงนี้ผู้เฒ่าผู้โทกำลังใส่บาตรกันอยู่ ฝ่ายแม่ครัวก็เฮ็ดอาหารการกิน พอถวายพระสงฆ์เสร็จสับเรียบร้อยก็จะให้ ชาวบ้านผู้ที่มาร่วมงานได้กินกันนี่อิ่มหนำสำราญ ค่อยกลับบ้านเนาะ มาทำบุญตักบาตรแล้วก็กินข้าวโฮมกันพร้อม ถือว่าเป็นบุญประเพณีของ ชาวบ้านโคกกลางมาแต่ พ่อแต่แม่แต่โดนพุ่นละเพิ่นเคยพาปฏิบัติมา หลังจากนั้นก็ได้เวลา ก็จะไปรับพระสงฆ์จากวัดเนาะ มา สันจังหันอยู่ที่ ศาลาประชาคมกลางหมู่บ้าน พอผู้ใหญ่บ้านก็จะเป็นประธานจุดเทียน ดำเนินพิธีทางศาสนา ต่อไป พระสงฆ์ก็จะ ทำพิธี ตามปกติไปแล้วนะตามที่เคยเฮ็ดอยู่วัดละแต่มื้อนี้แห่งมาเฮ็ดอยู่ศาลา พอเสร็จสับพิธีทางศาสนาเรียบร้อยก็จะกินข้าวกินน้ำกันก่อนละ หลังจากกินข้าวกินน้ำเสร็จสับเรียบร้อยก็จะ ขนกองกฐินนี่ไปทอดถวายพูนละอยู่วัดพุ่นบาน เป็นขั้น ตอนต่อไปอีก พี่น้องก็สิว่าเป็นสิแปลกๆจักหน่อยเนาะเห็นแม่ขาว มาร่วมบุญร่วมงานในมื้อนี้เห็นคนใส่ชุดขาวกันสิหลายๆนะครับเนาะก็เป็นโอกาสอันดีเนาะ พูนละทั้งสาขาวัดธรรมกายนะ เพิ่นเฮ็ดกฐิน มาร่วมสมทบกับชุมชนชาวบ้านโคกกลางกัน นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับมีโอกาส ทั้งสี่วัด ปีละเทื่อในแถวเฮานี่นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีของชุมชนแล้วกันละ ที่วัดธรรมกายเพิ่นได้มาร่วมเฮ็ดบุญกฐินนำกัน นะครับช่วงนี้ก็กำลัง เก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถเพื่อสินำไป พูดและทอดถวายทั้งวัด วัดที่จะทอดถวายในปีนี้ก็จะเป็นวัดป่าสามัคคีธรรมนะครับออกจากชุมชนเข้าไปก็ประมาณ1 กิโล ช่วงนี้ก็กำลังจะ ขนของกัน เอาละครับในที่สุดเขาก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็กำลังตั้งริ้วขบวนกัน เพื่อที่ทำการแห่รอบศาลาการเปรียญนี่จัก3 รอบ
เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นที่ตั้งแห่งที่ ของบุญ
ทางทีมงานของวัดพระธรรมกายเนาะเพิ่นก็จัดทีม เพื่อที่ถ่ายทำวิดีโอ เพื่อส่งไปให้วัดธรรมกายเพิ่นได้รับรู้ว่านี่เพิ่นได้ มาทำบุญ กฐินสามัคคี นะที่วัด ป่าสามัคคีธรรมของบ้านโคกกลางกัน ครับใช้ชุดขาวๆนะครับกับเบื้องแรกก็ดูดีสวยงามนะ น่าเลื่อมใส จะได้บุญนะครับเป็นจะได้บุญอีหลี แสดงความดีใจครับชุมชนชาวโคกกลางนะครับ ที่เพิ่นมีโอกาสได้มีส่วนร่วม ในการเฮ็ดบุญกฐินในครั้งนี้ เพื่อนำทอดถวายกับพระ ภิกษุสงฆ์ที่จำ พรรษาอยู่วัดป่าสามัคคีธรรมแห่งนี้ ครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็กระบวนกันยาวเหยียด โอ้เหลือสามสาวเหลือหน่อยมานำก้นเกือบบ่ทัน <laughs> ฮะ มาเกือบสิบ่ทัน สามรอบนะครับ ยางเวียนอยู่นี่สามรอบ ก็จะ เข้าในศาลาการประเรียนกัน ตรงนี้ก็จะมีเพลงของทางวัดพระธรรมกายนะครับที่เปิด มีเสียงดังขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็น่าจะบ่มีปัญหาหยังเพราะว่า วัดพระธรรมกายเพิ่นมาทำบุญเลยเพิ่นมาทอดกฐินนี่เปิดเพลงของวัดเพิ่นก็คือสิบ่มีลิขสิทธิ์หยัง น่าสิบ่มีปัญหา บ้านเฮาก็ออกมารวมกันหลายนะครับมื้อนี้ มาแห่กฐินรอบวัด รอบศาลา สิ่งของก็ขนมากองไว้นี่เรียบร้อยเบิดแล้ว ก็โยงสายสิญจน์ออกมาเบิดแล้ว เอาก็มีหน้าที่ท้ายนะครับบ่ได้ไปย่างเวียนนำเพิ่น ย่าน FC ย่านพี่ย่านน้องบ่ได้เห็นภาพ ให้ครบทุก อิริยาบถ ของการทำบุญกฐินในครั้งนี้ เอาละครับในที่สุดก็ นำกองกฐินเข้าไปเพื่อ ถวายพระคุณเจ้าที่จำพรรษาอยู่ในวัดแห่งนี้นะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่เนาะมีคลิปดีๆมีงานบุญอย่างต่างๆก็สินำมาเสนอสู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องสู่ท่านผู้ชมเบิดสู่ผู้ทุกคนได้เบิ่งกัน คลิปนี้อำลาพระจากกันไปก่อน นะครับ สวัสดีครับ